สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนของผมนะครับ พี่น้องจะสังเกตได้ว่าช่วงนี้บรรยากาศที่เกาหลีใต้เองนะครับ ก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะอบอุ่นนะครับ ช่วงนี้กำลังเปลี่ยนฤดูนะครับ จากฤดูหนาวเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ อุณหภูมิก็เริ่มอุ่นขึ้นนะครับ แสงแดดก็ออกเยอะนะครับ ช่วงนี้แสงแดด เพราะว่าอีกไม่นานจะเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ เดี๋ยวใบไม้ใบหญ้าก็จะผลิดอกออกใบให้ชมกันแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปรับชมความเป็นอยู่ การใช้ชีวิตที่เกาหลีใต้นะครับ ในส่วนของห้องครัวห้องน้ำนะครับ ก็จะพาพี่น้องไปชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าห้องน้ำกับห้องครัวนะครับ ที่ทางบริษัทได้จัดเตรียมไว้ให้สำหรับแรงงานในระบบนะครับ ว่าเขาจัดเตรียมสถานที่ห้องน้ำห้องครัวเครื่องอำนวยความสะดวกให้แรงงานต่างชาติยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนี่ยนะครับ ห้องน้ำก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ห้อง ห้องครัวก็จะอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องครัวกันเลยนะครับห้องครัวก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับ ซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้านะครับ ไว้ประกอบอาหาร เครื่องทำความอุ่น ใช้สำหรับหน้าหนาวนะครับ ก็จะมีตู้แช่เย็นมาให้นะครับ โต๊ะกินข้าว ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในนี้ก็จะมีห้องอาบน้ำติดอยู่ในนี้ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่น้องดูกันนะครับนี่นะครับ ห้องอาบน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่ทางบริษัทได้จัดเตรียมให้กับพนักงานนะครับ ก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวก อย่างเช่น เครื่องซักผ้าให้นะครับ ใน แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ก็จะมีเครื่องทำความน้ำร้อนนะครับ ให้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำร้อนนี่อาบน้ำไม่ได้เลยนะครับ ก็จะมีเครื่องซักผ้าสองเครื่องนะครับ เอาไว้ อำนวยความสะดวกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในตัวของห้องครัวก็จะมีห้องอาบน้ำแล้วก็จะมีเครื่องซักผ้ามี ตู้แช่ไว้ให้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับบริษัทของผมที่ได้จัด เตรียมอุปกรณ์ ว่าทำห้องครัวให้กับพนักงาน ต่างชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็เพิ่งทาสีใหม่นะครับ ไม่ถึง เดือนนะครับ ผมเป็นคนรับจ้างนะครับ มารับจ้างทำโอ พูดง่ายๆทำโอให้บริษัทนะครับ นอก นอกเหนือจาก งานประจำแล้วนะครับ ผมก็จะมา ทำงานให้บริษัทช่วงวันหยุดก็จ่ายค่าแรงกันไปนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นกันนะครับว่า ห้องน้ำที่เกาหลีเป็นลักษณะยังไงนะครับ เข้ามาข้างในก็จะมี ห้องน้ำอยู่สองห้องนะครับ เป็นห้อง บำบัดทุกข์นะครับ ส้วมก็จะเป็นลักษณะส้วมหลุมนะครับ เหมือนบ้านเราแต่ก่อน ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ก็จะมีเครื่อง ดูดอากาศให้นะครับ ในนี้ก็จะมี ห้องบำบัดทุกข์อยู่สองห้องนะครับ ไว้สำหรับ ปล่อยของหนักออกนะครับ ก็จะมี ซิงค์ล้างมือนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ที่ปัสสาวะนะครับ ตัวนี้เพิ่งติดตั้งช่วงที่ผมทำโอนะครับ ก็ได้เข้ามาติดตั้ง ใหม่นะ แต่ก่อนเป็นราง ยืนปัสสาวะเฉยๆนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีอ่างนะครับ ก็ช่วยอีกระดับหนึ่งนะครับ ป้องกันกลิ่นได้นะครับ ก็ห้องน้ำ สำหรับแรงงานที่ อยู่ที่นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ทางบริษัทได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ ส่วน ห้องนอนผมก็อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยว ยังไงคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อยากให้พี่น้องได้รับ ชมกันนะครับ ว่าการใช้ชีวิต แล้วก็ทางนายจ้างเองได้จัดเตรียมอุปกรณ์อะไรไว้ให้บ้างนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมพามาชม ห้องครัวกับห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ